แค้นที่หนึ่ง ปากมึง นั้นแสนพลอย ขลุ่มพลอยชั่วชาติเป็นหนัก หนา ประมาทหมิ่น แม่นาง กันที่มา ทั้งชั่วช้า จึงขอฝาก แทนไว้
ไม่ดี
แค้นที่สอง
ไปเอาค่ายาไปเอา
สิบวัน ที่ผ่านมา มึงบังอาจ ทายท่าครู ผู้ ยิ่งใหญ่ ประมาทหมิ่น บัตรทยี ครูสาย จะขอฝาก แล้วไว้ที่ไร ให้จดจำ
ทดต้นทดดอก ต้นทดดอก
แค่ที่สาม จงตรองตรึก นึกให้นาน เมื่อประมาณ เดือนสิบสอง แรมสี่ ค่ำ อุบาย ป้ายสี แอนระยำ จึงขอฝาก แผลสัก ไว้ที่อก อย่าตกใจ
เขาเรียกว่าทบต้นทบดอก แค่หืมไอ้ชิบหายเนี่ยน่าจะให้ตายไปเลย แขนถึงสี่ห้าหก ฟังให้ชัด เอาด้วยประทัดมึงไอ้เหี้ย
น่าเที่ย รับรางวัล เอาเลย รางวัล
แม่ ตึ จุดประทัดแค่นี้ตกใจหัวฟูเลยเหรอ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินในทีมงานนะครับและศิลปินรับเชิญนะครับเอกลักษณ์เจริญรัตน์น้องเฟื่องฟ้านะครับ
กูอยาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับนพรัตน์ไม้หอมแล้วก็ศิลปินในทีมงานขอบคุณคุณยายนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
เนี่ย
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับที่มาชมการแสดงของพระเอกนพรัตน์ในค่ำคืนนี้
จริงๆแล้ว
น้องนายครับเดี๋ยวนะครับ
เราก็ตัดฉากสนุกสนุกไปหลายฉากเพราะว่าเราทำการแสดงดึกไปนิดหนึ่งเพราะว่าทางวัดก็ได้มี
ว่าไง
การล้วงไหนะครับเป็นงานบุญนะครับก็เลยต้องตัดฉากที่สนุกสนุกไปนะครับเวลาของเรามีน้อยเราต้องเผื่อเวลาที่จะมาร้องเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้โอกาสหน้านะครับก็จะมีต่อยอดไปถึงบางตาไปถึงเมืองแปรนู่นไปทางนู้นก็ได้นะครับมีหลายอย่าง
ครับผม ครับ มีหลายฉากสำคัญสำคัญเยอะแยะ
ใช่ใช่
สิบวันก็เล่นไม่จบนะครับเรื่องนี้ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมร้องเพลงช่วงสุดท้ายเลยนะครับช่วงนี้ให้ศิลปินในทีมงานได้มาร้องเพลง
ครับผม
จับรางวัลลิเกก่อนเลยนะครับมอบให้อาจารย์ชมนะครับ
อ๋อได้ได้ได้